ทีเนี้ยผมจะพาไปข้ามฝั่งที่เกาหลีใต้มั่งนะครับ มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเป็นรายงานมาจาก South China Morning Post หนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษของฮ่องกง พูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวของเกาหลีใต้ บอกว่าการท่องเที่ยวเกาหลีใต้ปีนี้บูมมากในกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักท่องเที่ยวจีน เดินทางไปเที่ยวเกาหลีใต้เพิ่มขึ้นถึง 470% แต่ที่น่าสังเกตก็คือนักท่องเที่ยวจากไทย ซึ่งแต่เดิมเคยเป็นประเทศต้นทางในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีนักท่องเที่ยวนิยมเดินทางไปเที่ยวเกาหลีใต้มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง กลับลดจำนวนลงอย่างเห็นได้ชัด โดยปีนี้นักท่องเที่ยวจากไทยที่เดินทางไปเที่ยวเกาหลีใต้ มีจำนวนน้อยกว่านักท่องเที่ยวจากเวียดนาม หรือว่าฟิลิปปินส์ซะอีกนะครับ ซึ่งถ้าไปดูข้อมูลจากองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาหลีจะเห็นได้เลยครับ ว่าเป็นแบบนั้นจริงๆ แค่สถิติในช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายนปีนี้พบว่านักท่องเที่ยวจากประเทศไทยที่เดินทางไปเกาหลีใต้ ลดลงไปถึง 21% เมื่อเทียบกับเดือนมกราคมถึงเมษายนปีที่แล้ว ซึ่งเป็นตัวเลขที่ย้อนแย้งกับภาพรวมการท่องเที่ยวเกาหลีใต้ปีนี้มากๆเลยครับ องค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาหลีระบุว่าปีนี้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาเที่ยวเกาหลีใต้ 86.9% โดยประเทศที่โดดเด่นที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวเกาหลีใต้เพิ่มขึ้นมากที่สุด คือประเทศจีน มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวเกาหลีเพิ่มขึ้น 470% ซึ่งก็เป็นผลพวงจากการที่จีนเพิ่งจะเปิดประเทศเต็มรูปแบบเมื่อปีที่แล้ว หลังจากที่ปิดประเทศมาตั้งแต่โควิด -19 ระบาด แต่ก็ไม่ใช่แค่จีนนะครับ เพราะมีนักท่องเที่ยวจากชาติอื่นๆ เดินทางไปท่องเที่ยวเกาหลีใต้เพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น ปีนี้มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวเกาหลีใต้เพิ่มขึ้น 89% เช่นเดียวกับประเทศอื่นๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ ใกล้ๆบ้านเราอีกหลายประเทศเลย ก็มีนักท่องเที่ยวนิยมเดินทางไปเที่ยวเกาหลีใต้ เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ อย่างเช่นฟิลิปปินส์มีนักเดินทางท่องเที่ยวไปเที่ยวเกาหลีใต้เพิ่มขึ้น 76% อินโดนีเซียมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น 51% นักท่องเที่ยวจากมาเลเซียเพิ่มขึ้น 35% นักท่องเที่ยวจากเวียดนามเพิ่มขึ้น 29% และนักท่องเที่ยวจากสิงคโปร์เพิ่มขึ้น 11% มาถึงตรงนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงของจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้าไปเที่ยวในประเทศใดประเทศหนึ่ง มีปัจจัยมีสาเหตุหลายประการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญเลย มีผลต่อการตัดสินใจเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ หรือถ้ายังจำกันได้เนี่ยช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ว่ากันว่าทำให้โลกหยุดชะงักไปชั่วขณะเนี่ยประเทศต่างๆก็พากันปิดประเทศ สกัดการระบาดทำให้การขนส่งเดินทางรวมถึงภาคการท่องเที่ยวซบเซาไปค่อนข้างมาก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้ที่หลายประเทศเริ่มฟื้นตัวจากโควิด -19 แล้วก็กำลังไปได้ดีเนี่ยบรรดาภาคส่วนที่ได้รับผลกระทบตอนนั้นเนี่ยก็กำลังฟื้นคืนสู่ภาวะปกติมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับหนึ่งในนั้นก็คือภาคการท่องเที่ยวครับเราก็จะเห็นภาพที่สะท้อนออกมาเลยว่าการท่องเที่ยวในหลายประเทศ หรือแม้แต่ประเทศไทยเองก็มีแนวโน้มฟื้นตัวแล้วก็คึกคักมากขึ้นนะครับทีนี้กลับมาดูกรณีของเกาหลีใต้ที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นนะครับว่าปีนี้นักท่องเที่ยวไทยเดินทางไปเที่ยวเกาหลีใต้ลดลงมากเลย ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าถ้ากางภาพออกไปให้ไกลกว่านั้น อาจพูดได้เลยว่านี่ไม่ใช่สถานการณ์ปกตินะครับ เพราะไม่ใช่แค่การที่นักท่องเที่ยวลดลงสวนทางกับนักท่องเที่ยวชาติอื่น ที่นิยมเดินทางไปเที่ยวเกาหลีใต้มากขึ้นเนี่ยแต่ถ้าย้อนดูสถิติเก่าๆตั้งแต่ก่อนเกิดโควิด -19 จะเห็นได้เลยนะครับว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวไทยที่เดินทางไปเที่ยวเกาหลีใต้ลดลงไปเยอะมาก จริงๆถ้าไปดูสถิติขององค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาหลีเทียบกับจำนวนนักท่องเที่ยวจากไทยในช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายน 2562 ซึ่งเป็นช่วงก่อนโควิด -19 จะระบาด กับตัวเลขล่าสุดของตัวนี้เนี่ย ก็มีการเทียบเลยนะครับว่านักท่องเที่ยวไทยที่เดินทางไปเที่ยวเกาหลีใต้ในช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายนปีนี้คิดเป็นแค่ 59% ของจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเที่ยวเกาหลีใต้ในช่วงเดือนเดียวกันของปี 2562 พูดง่ายๆก็คือคนไทยไปเที่ยวเกาหลีใต้ น้อยลงครึ่งๆนะครับเมื่อเทียบกับช่วงก่อนโควิด -19 ยิ่งไปกว่านั้นประเทศไทยจากที่เคยเป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวเกาหลีใต้มากที่สุดในปี 2562 เนี่ยนะครับปีนี้ก็ตกลงมาอยู่ที่อันดับ 3 ตามหลังเวียดนามกับฟิลิปปินส์ซึ่งแซงหน้ามาเป็นอันดับที่ 1 และ 2 เรียบร้อยแล้ว คำถามก็คือ อะไรเป็นสาเหตุ ที่ทำให้นักท่องเที่ยวไทยเดินทางไปเกาหลีใต้น้อยลง เรื่องนี้เชื่อว่าหลายคนคงจะคิดถึงคำตอบที่ว่าสาเหตุหนึ่ง หนีไม่พ้นความเข้มงวดความเข้มข้นในการตรวจคนเข้าเมืองของเกาหลีใต้ซึ่งก็มีกระแสในโลกโซเชียลมาเป็นระยะระยะนะครับ แต่ เรื่องนี้ ก็ไม่แน่ใจ ว่าเป็นปัจจัยเดียวหรือเปล่าและถ้าดูจากมุมมองของสื่อต่างประเทศในกรณีนี้ก็คือ South China Morning Post เนี่ย เขามองถึงปัจจัยอื่นๆหรือไม่ถ้ามองจากข้างนอกเข้ามา South China Morning Post ซึ่งออกมารายงานเรื่องนี้ให้เหตุผลแบบนี้ครับบอกว่ามีคำอธิบายจากผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแชร์มุมมองว่าสาเหตุที่นักท่องเที่ยวชาวไทยไปเที่ยวเกาหลีใต้น้อยลง เป็นผลมาจากภาพรวมที่เป็นเรื่องของความรู้สึกเชิงลบที่เกิดจากการถูกปฏิเสธเข้าประเทศ ประกอบกับการที่เกาหลีใต้หันมาใช้ระบบ K-ETA หรือว่า Korea Electronic Travel Authorization ซึ่งเป็นระบบอนุมัติการเดินทางอิเล็กทรอนิกส์ที่กำหนดให้นักท่องเที่ยวนักเดินทางจากประเทศที่ได้รับการยกเว้นวีซ่า 112 ประเทศต้องลงทะเบียนออนไลน์และขออนุมัติเข้าประเทศก่อนเดินทางไปยังเกาหลีใต้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้นักท่องเที่ยวชาวไทยเดินทางไปเกาหลีใต้ลดลงครับ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีอัตราการปฏิเสธ K-ETA ในกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวไทยสูงมากโดยไม่มีคำอธิบายเหตุผลการปฏิเสธอย่างชัดเจนซึ่งก็ยิ่งเป็นการสร้างความไม่พอใจให้กับนักท่องเที่ยวที่ตั้งใจจะเดินทางไปเที่ยวเกาหลีใต้ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับยังมีนักท่องเที่ยวบางคนที่แม้จะได้รับอนุมัติ K-ETA แล้วแต่ก็ยังถูกปฏิเสธ ไม่ให้เข้าประเทศเมื่อเดินทางเข้าประเทศเกาหลีใต้ก็เลยยิ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ปัญหานี้ยิ่งรุนแรงภาพลักษณ์ยิ่งเลวร้ายลงไปอีก สื่อฮ่องกง South China Morning Post ระบุเลยครับว่าเรื่องการถูกปฏิเสธเข้าเมืองเหล่านี้ได้กลายเป็นประเด็นร้อนบนโซเชียลมีเดียของไทยแล้วก็ส่งผลให้จำนวนนักท่องเที่ยวไทยไปเที่ยวเกาหลีใต้ลดลง อย่างไรก็ตาม South China Morning Post บอกว่าข้อกำหนดการเข้าเมืองที่เข้มงวดมากขึ้นสำหรับคนไทยส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากการที่ไทยเป็นแหล่งแรงงานผิดกฎหมายอันดับต้นๆของเกาหลีใต้ด้วยนะครับซึ่งกระทรวงยุติธรรมเกาหลีใต้ยืนยันว่ามาตรการเหล่านี้มีความจำเป็นสำหรับการป้องกันการเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายแล้วก็ไม่ได้เป็นการเลือกปฏิบัติต่อคนไทยแต่อย่างใด แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นก็ต้องบอกว่าหน่วยงานการท่องเที่ยวของเกาหลีใต้ซึ่งตั้งเป้าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไปเที่ยวในเกาหลีใต้ให้ได้20ล้านคนต่อปีเนี่ยก็ถือได้ว่ากังวลเกี่ยวกับจำนวนที่ลดลงของนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศไทยซึ่งครั้งหนึ่งก็เคยเป็นประเทศอันดับต้นๆของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีนักท่องเที่ยวไปเกาหลีใต้จำนวนมากอยู่ ซึ่งเรื่องนี้เจ้าหน้าที่กระทรวงวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวของเกาหลีใต้เปิดเผยกับ South China Morning Post บอกว่าทางกระทรวงก็รู้อยู่ว่าการลดลงของนักท่องเที่ยวชาวไทยสามารถอธิบายได้ด้วยประเด็น K-ETA แค่ประเด็นเดียว แต่แม้ว่าจะมีการขอยกเว้น K-ETA ชั่วคราวในปีนี้ซึ่งถูกกำหนดให้เป็นปีแห่งการมาเยือนเกาหลีใต้ แต่กระทรวงยุติธรรมก็ยังคงยืนยันว่าระบบการขออนุมัติเข้าประเทศผ่านระบบ K-ETA นั้นยังต้องดำเนินต่อไป โดยในปี 2566 ถึง 2567 เนี่ยนะครับถือได้ว่าเป็นปีที่ทางการเกาหลีใต้และทางการไทย กำหนดให้เป็นปีแห่งการเยือนเกาหลีไทยนะครับโดยหวังว่าจะเป็นการกระชับความสัมพันธ์ด้านการท่องเที่ยว ระหว่างสองประเทศครับ นี่เป็นกรณีที่ผมคิดว่า หลายคนนึกภาพออกเลยนะครับแล้วก็เป็นผลพวงที่ทำให้ตัวเลขนักท่องเที่ยวไทยไปเที่ยวเกาหลีใต้ลดลงเป็นข้อมูลที่ออกมาในเชิงสถิติ ที่อย่างน้อยที่สุดเราเห็นภาพแล้วว่าฝ่ายเกาหลีรับทราบแล้ว ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบอย่างไรบ้างแต่ว่ากระทรวงยุติธรรมเกาหลีใต้ก็ยังคงยืนยันนะครับว่าระบบอนุมัติการขอเข้าประเทศ K-ETA นั้นยังเป็นระบบที่ต้องเปิดใช้งานอยู่แม้ว่าทางการไทยกับทางการเกาหลีใต้จะมีความพยายามร่วมมือให้เป็นปี แห่งการเดินทางไปมาหาสู่กันก็ตามครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.